ปุ่มบนสุดนี่เป็นสตาร์ทเครื่องถัดลงมาล็อกรถถัดลงมาคลายล็อกตัวนี้เอาไว้ปิดระบบการขโมย
ฮะ
นะครับเดี๋ยวตรงนี้ตอนสดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมบอกวิธีกดปุ่มสุดท้าย
ครับผม โอเคครับ
นะครับเบื้องต้นตอนนี้เราล็อกรถไว้
ครับ
ถ้าเราล็อกรถไว้มีคนบุกรุกนะครับเราล็อกไว้อย่างนี้เข้าไม่ได้มีคนงัดเข้าไปจากในรถหรืองัดกุญแจเข้าไปบุกรุกเข้าไป
ครับ ฮะ
เขาจะ protect ไม่ให้ไม่ให้สตาร์ทแล้วก็ส่งเสียง alarm ขึ้นมานะครับ สตาร์ทเครื่องไม่ได้
ฮะ
นะครับเราต้องปลดล็อกแล้วนะครับ ปลดล็อกแล้วระบบถึงจะอนุญาตให้สตาร์ทเครื่องนะครับ
อ่า อืมคือเมื่อกี้เป็นเสียงเตือนใช่ไหมฮะ
ใช่จะมีเสียงเตือนด้วยแล้วก็ไม่ให้สตาร์ทด้วย
อ่าครับ
แล้วก็ ตัวรีโมทนะครับตัวนี้ใช้กดสตาร์ทเครื่องนอกรถได้เลย
ฮะ ครับ
ถ้าเราจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องเราต้องล็อกก่อนครับ ล็อกไปหนึ่งครั้ง
โอเค
กดปุ่มสตาร์ทเครื่องค้างไว้สามวิครับสามถึงห้าวิ
ครับ อ่าก็คือเหมือนว่าตรงล็อกตรงเนี้ยเป็นการที่ป้องกัน
รอตัวสตาร์ท ครับ กัน
safety กันขโมย
ใช่ถ้าเราล็อกเข้าไปแล้ว
ครับ
Security เขาจะเริ่มเปิดแล้วเขาถึงจะอนุญาตให้สตาร์ทเครื่องได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากเราสตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับประตูจะล็อกอยู่แบบนี้แล้วก็
ฮะ อ่า
นับไปอีกสิบนาทีเขาจะดับเครื่องเองถ้าเราไม่ใช้รถ
อ่า
แต่ถ้าเราจะใช้รถคือกดคลายล็อกเปิดประตูขึ้นไปขับเลยไม่ต้องสตาร์ทใหม่ เขาอนุญาตให้ขับต่อได้เลยนะครับ
อืมครับ โอเคครับ
แล้วก็ถ้าเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเสร็จกดปุ่มคลายล็อกแล้วทีนี้มันจะไม่ดับเครื่องแล้วปล่อยสิบนาทีก็ไม่ดับ
ครับ ครับ
ต้องขึ้นไปดับเองบนรถเลยดับที่ปุ่มก็ไม่ได้แล้ว
ครับ
ครับ
อ่า
แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้กดเราแค่สตาร์ทเครื่องเรากดดับก่อนได้
ครับ
กดดับนี้ได้เลย บางกรณีเรานั่งทับรีโมท
อืม ฮะ
อ่าเรานั่งทับรีโมทอยู่ไกลเราต้องอ้าวรถเราสตาร์ทขึ้นมาเราจะดับเครื่องก็กดเข้าไปอีกทีเขาก็ดับแค่นั้นเอง ครับตัวรีโมทนี่กดได้ตั้งแต่ยี่สิบถึงสี่สิบเมตร
ฮะ โอ้ไกลมาก
ครับ ยี่สิบถึงสี่สิบ
ไกลมาก
ครับผม จากนี้ก็นู่นเลยครับไกลเลยสุดฝั่งนู้นเลย
ฮะ
ครับ ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับต้องเหยียบเบรกด้วยเพราะเหยียบเบรกจะมี standby พร้อมสตาร์ทเครื่องขึ้นมากดหนึ่งครั้งครับ
ครับอ่าเป็นไฟใบขึ้นมาให้เลย
อ่ามีไฟ standby พร้อมขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ในระหว่างนี้ถ้าเราขับรถจะมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติให้
ฮะ ฮะ
ครับแล้วก็ในระหว่างนี้มีผู้โดยสารอยู่ในรถสตาร์ทเครื่องอยู่ขับไปมีธุระแวะข้างทางแวะปงแวะปั๊มนะครับ
ฮะ
เราสามารถลงจากรถโดยไม่ต้องดับเครื่องได้ครับ
ฮะ
อ่ะลงมาอย่างนี้เลยเอารีโมทออกมาด้วย
เออ
นะครับมีผู้โดยสารอยู่ในรถนะกดล็อกไว้อย่างนี้เลย
ฮะ
ครับขอปิดประตู
ครับ
อ่ะกดล็อกไว้ได้เลย มีผู้โดยสารอยู่ในรถนั่งหลับอยู่ไม่ต้องดับเครื่องครับเปิดแอร์สตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย
ครับ ครับ
ถือรีโมทเดินห่างจากรถแค่ไหนก็ได้ไม่ดับ
ครับ
นะครับสตาร์ทไว้นานแค่ไหนก็ได้ไม่ดับ กลับมาจะขึ้นรถพี่ปลดล็อกเลยขึ้นไปขับต่ออย่างนี้ได้เลย
อ๋อโอเคครับ
ขึ้นมาขับต่อได้เลย ไม่ต้องดับเครื่องครับ นี้นะครับทีนี้เวลาดับเครื่องยนต์นะครับต้องเหยียบเบรกถ้าไม่เหยียบเบรกกดได้เลยไม่มีปัญหา บางกรณีปล่อยรถมีเด็กอยู่บนรถใช่ไหมครับสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วเดินไปธุระเด็กกดได้เลยไม่ดับ กดได้เลยถ้าจะดับต้องตั้งใจดับโดยการเหยียบเบรกก่อนแล้วถึงกด
อืม safety อ่า
อ่านะครับคือกดเล่นได้เลย
อืมคืออันเนี้ยดีนะเพราะอย่างบางทีเด็กมือมือบอล
ครับ เด็กอยู่ในรถไปกดเล่นนะครับ
มันขาดอากาศหายใจได้
ใช่ครับแล้วก็
อ่าดีดีมากครับตรงนี้
ตัวนี้นะครับ ถ้าเราล็อกไว้ระบบจะปิดไม่ให้ใช้ปุ่มเลย แต่ถ้าเราคลายล็อกอยู่แบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
คลายล็อกแล้ว ตัวปุ่มนี้ใช้เปิดวิทยุได้โดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง
อา อืม
ไม่ต้องเหยียบเบรกครับ กดเข้าไปเลย กดครั้งที่หนึ่งวิทยุเปิด ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้
ครับ อาครับ
อ่ากดครั้งที่สองไฟ standby หน้าปัดเปิดนะครับ
อืม
กดครั้งที่สามปิดครับอาจจะวนครับ ครั้งที่หนึ่งเปิด
อืม
ครั้งที่สองเปิด ครั้งที่สามปิด ถ้าสตาร์ทต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับถ้าสตาร์ทต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ตัวนี้ถ้าเปิดการขโมยไว้คือกดล็อก เขาจะไม่อนุญาตให้สตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทไม่ได้เลย
ครับ
นะครับ ต้องคลายล็อกแล้วนะครับ แบบนี้ สตาร์ทเครื่องได้ แล้วก็หลังจากดับเครื่องยนต์นะครับ ดับเครื่องยนต์เสร็จถือรีโมทลงจากรถแล้วเดินไปเลย ถ้าลูกค้าลืมล็อกรถมีระบบ auto lock ให้ เป็น smart key ด้วยนะครับ
ครับ
วัดระยะที่สามเมตรครับ
อาเหมือน
เราลงจากรถ
Walk away lock เลย
อ่าสามเมตรนะครับอัตโนมัติล็อกเลย อ่ะประมาณสามเมตรนะครับอัตโนมัติล็อกถือเข้าใกล้ครับระยะหนึ่งเมตรครับ auto คลายล็อกเลย ระยะหนึ่งเมตรอ่าเข้าใกล้รถระยะหนึ่งเมตรติดรถได้เลย นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ถ้าอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านหรือเราไปธุระแล้วเราจะอยู่ใกล้ๆรถเดินไปเดินมา แนะนำว่าล็อกเลย
ครับ
ปิดประตูสนิททุกบานเสร็จกดล็อกปุ๊บ หลังจากเรากดล็อกแล้วนะครับ ระบบ keyless จะปิดเลย ก็คือจะเหลือแค่ล็อกไว้อยู่อย่างนี้จะขึ้นรถคือต้องกดคลายล็อกเอง อ่าครับโอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้มาดูโปรแกรมเสริมครับ